อ่ะ 5 4 3 2
Special Scene Ame-Thai Amity scene 5 take 1 cut 1 Action.
สวัสดีครับผมนาย supawit b บัวเกตเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Ame-Thai Amity ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของฉากต่างๆในหนังมั่งนะครับฉากที่ผมชอบมากที่สุดก็คือฉากซีนที่ใช้อารมณ์ คือฉากต่อยกันครับ Action
จอบมึงเห็นเงินกูป่ะ
เงินอะไรวะ
เงินกูหายหมดกระเป๋าเลย
เฮ้ยจริงดิ
เออมึงเอาไปใช่ป่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้เอาไปนะเว้ยมึงใจเย็น
ฉากนี้ผมพยายามบิวนักแสดงทั้งสองแบบ ว่าการที่จะทะเลาะกันได้นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยแบบทีเดียวแบบมันเกิดจากแบบค่อยๆบิวอารมณ์ก่อน มันค่อยๆบิวค่อยๆบิวค่อยๆบิวแล้วก็มันจะถึงจุดหนึ่งซึ่งจุดตรงนั้นเนี่ยนักแสดงทั้งสองเนี่ยก็จะอินไปกับ การทะเลาะกันแล้ว ทีนี้ก็จะถ่ายง่ายขึ้น
ท่วมใจ
แล้วก็มันจะขึ้น
ได้มอ
มันจะอินเองแต่ว่า แบบพอมันต่อยมาก่อนใช่ไหม
นี่ก็ต่อย
ทีนี้ก็เข้ามาก็ต่อยกลับพอต่อยกลับปุ๊บแบบเหวี่ยงกันแบบมันจะไปเองตรงนี้อารมณ์มันจะ
เดี๋ยวพี่เลือกฟิวอยู่
เสร็จแล้ว
ต้มอยู่ต้มอยู่
กระชากมา
เรียกฟิวอยู่พี่แป๊บนึง
อยู่ก็จะกระชากเลยผลักรอแล้วเขาจะได้เอาโอเคโอเค
เอาแบบเดือดเลยกัน
เอาแบบเดือดแบบเดือด
โอเคพร้อม
เตรียมกัน
เดินทางนี้ดีกว่าเดี๋ยว เดินไปทางห้องน้ำ
พร้อม 5 4 3 2 Action
จอร์จมึงเห็นตังกูป่ะ
ตังอะไรวะ
ตังกูหายหมดกระเป๋าเลย
เฮ้ยจริงดิ
เออมึงเอาไปใช่ป่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้เอาไปนะเว้ย
ก็มีแต่มึงที่เข้ามาในห้องกูเมื่อคืน
เฮ้ยจูนมึงใจเย็นก่อนดิกูไม่ได้เอาไป
มึงคิดว่ากูรู้จักมึงเดี๋ยวกูจะไว้ใจมึงนะเว้ย
เฮ้ยตูนมึง
ฝรั่งขี้นกเฮ้ย
มึงใจเย็นก่อนดิ
ตรงมึงเนี่ยตังค์มัน เว้ย
ดูดิ
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนดูห้องน้ำ
พวกพี่ช่างกล้องครับเกิดที่อะไรขึ้นครับ
ก็เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุ
ไปดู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 
เกิดเหตุชกต่อยปากแตก
อุ้ยเชี่ย โอเคไม่มึงโอเค
ไม่เป็นไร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 อย่าคิดมากน้อง
สปิริตนะเว้ย
มัน
ยาวอีกรอบ
พอแล้ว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 นี่ต้องเป็นคนแตกสิไม่ใช่นี่ก็แตก
ไม่ให้เรียกให้เรียกผักปากพี่
ดีไม่ดี
อื้อหือ
ตั้งกูไปด้วยไหม
นิดเดียวแหม
เออเดี๋ยวแหมเมื่อกี้บอกอย่าเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บไม่เอา
เล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันนะครับ
เฮ้ยหนังมือก็แหกปากก็แหก
ดูหนังมือมัน ดูปากดิ แหกมัน
ถ้าเป็นลายเวจะเจ็บแค่ตูด เป็นเรื่องลายเวจะเจ็บแค่
มาดู จริงๆอยากจะถ่ายเพิ่มแต่ว่ากลัวนักแสดงจะบอบช้ำไปมากกว่านี้ก็เลยบอกว่าโอเค เป็นฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคชอบมากในหนังครับ
ครับก็สำหรับ ฉากที่ผมแบบคิดว่ามันเป็นฉากที่เล่นยากมากที่สุดก็คงจะเป็นฉาก ที่ ผมโทรหาแม่ในหนัง
ซีน6 take 1 cut 1ซีน6 take 6 cut 1
ก็อารมณ์แบบประมาณว่า ตอนนั้นเหมือนกับว่า กับเนื้อกับตัวคนดี <laughs> ก็เลยจะขอเงินแม่ให้น้อยลงอะไรประมาณนั้นครับ
ซีน6 take 10 cut 1ซีน6 take 13 cut 1
มันคือที่มันยากเพราะว่า มันต้องแบบเหมือนเราพูดคนเดียวใช่ไหมครับเพราะเราต้องจินตนาการ คำพูดให้มันตรงให้มัน ลงร่องกันว่า ประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมขาดไปก็ไม่ได้ซึ่งฉากนี้เป็นฉากแรกในการถ่ายทำทั้งหมด ก็แค่ฉากแรกก็กินไป
5 4 3 2
ซีน6 take 15 cut 1
Action
15 เทคอะครับ <laughs> คนตีเสลดนี่แบบเสียงแห้งเลย <laughs> ครับก็ สำหรับฉากที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นฉากที่ ส่งเลี้ยงส่งจอร์จ ครับผมก็ เป็นฉากที่แบบผมพาจอร์จขึ้นมากินข้าวกับน้องๆบนหอผมว่ามันเป็นการแบบ เสริมสร้างมิตรภาพที่แบบทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นนะครับคือมันมีความสุขส่วนตัวด้วยแล้วก็แบบเราได้กินอาหารร่วมกันได้อะไรร่วมกันครับส่วนตัวอิ่มครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับฉากที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ถ่ายยากที่สุด ผมคิดว่าเป็นฉากที่ ฝนตกครับ เพราะว่าฉากฝนตกเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงของเดือนเมษาพฤษภา ซึ่ง ฝนกรุงเทพมันก็หายากครับพวกเราก็เลยคิดกันว่าเราจะทำยังไงดีให้ฝนมันตกพวกเราก็เลยนี้ครับปืนฉีดน้ำครับตัวนี้นะครับตัวช่วยชั้นดีเลยครับแล้วเราก็มีอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือขวดครับขวดเนี่ยเราก็จัดการโดยการเจาะรูด้านบนนี้ครับโดยใช้วิธีเตอร์ หมุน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 จนเป็นรูนำอาสาสมัครหรือเพื่อนๆของเราเนี่ยครับที่เขามีน้ำใจมากไปช่วยกันบีบน้ำข้างนอกครับก็คือน้องพีทครับพีทอินทัชซึ่งเป็นมือเสลดของเรานี่เองครับ
Action
ไอ้เนี่ยกูจะรู้จักกับคนขาย
แล้วก็เลยให้เขาเนี่ย ไปช่วยกันบีบตรงข้างหน้าหน้าต่างครับบีบเข้าหน้าต่างครับเพราะเราสังเกตนะครับมันจะมีน้ำไหลลงมาครับดูในคลิปน้ำไหลลงมาเห็นไหม
2 Action
เต็มหัวกูเลยพี่
ดูดิ
ฮะ
ได้เสียง
แต่ว่า เอาซาวฝนมาใส่
ปีจนน้ำหมดแล้วเนี่ย
ยังไงก็เอาซาวฝนมาใส่ได้ พีทน้ำหมดเอาจากขวดนั้นมาใส่ได้เลย
น้ำแตกใส่หน้ากันเลย